We bring the world to you.
ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลก Podcast ที่จะเล่าเรื่องราวรอบโลกผ่านมุมมองของดิฉันกรุณา บัวคำศรี Podcast วันนี้ของเราจะมาพูดถึงเรื่องของวัคซีน ซึ่งเป็น อาจจะเรียกได้ว่าความหวังเดียวในการที่เราจะสามารถกลับมามีชีวิตอย่างที่เคยมีให้ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะมีได้ ถึงแม้ว่า เราจะสามารถ ออกมาใช้ชีวิตได้บ้างในขณะนี้แต่ว่าก็ยังถือว่าไม่ปกติบางคนเรียกว่าเป็น new normal เรายังไม่สามารถที่จะไปโอบกอด เพื่อนได้นะคะเพราะว่าเรายังต้อง keep physical distancing หรือว่าระยะห่างทางกายภาพอยู่เนื่องจาก การระบาดของไวรัสโควิด -19 ยังเป็นภัยคุกคามเราอยู่แล้วก็ ถ้าจะเอาเข้าจริงๆเนี่ยผู้นำประเทศหลายๆประเทศรวมถึง WHO ก็บอกด้วยนะคะว่า ขณะนี้เราเพิ่งอยู่ในระยะ เริ่มต้นหรือว่ายกแรกเท่านั้นการต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 เป็นการวิ่งมาราธอนนะคะเพราะฉะนั้นต้องออมแรงไว้แล้วเราก็ยังต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตไม่สามารถที่จะทำแบบเดิมได้ ถ้าจะทำแบบเดิมได้เนี่ยโลกก็ฝากความหวังไว้ที่การผลิตวัคซีน ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็มีข่าวมาทุกวันนะคะแต่ว่าเราจะรวบรวมให้ดูว่าเราไปถึงไหนแล้วใครทำอะไรบ้างแล้วในส่วนประเทศไทยเนี่ยมีความคืบหน้าในการที่จะ พัฒนาทดสอบวัคซีนเองหรือเปล่านะคะ ก็เอาเป็นว่าวัคซีนซึ่งเป็นความหวังของเราเนี่ยต้องบอกว่า ใน โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเราจะยังไม่สามารถเห็นมันอย่างน้อยก็อีกประมาณไม่ต่ำกว่า1ปี นะคะเพราะว่าการพัฒนาและการทดสอบวัคซีนเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา บางตัวเนี่ยในอดีตเนี่ยต้องใช้เวลาเกือบ10ปี บางตัว ทดสอบมาหลายสิบปีแล้วก็ยังไม่ได้ผลอย่างเช่นวัคซีนป้องกันไวรัส HIV ซึ่งเป็นสาเหตุของการก่อโรคเอดส์นะคะ คำถามก็คือว่า ในโลกยุคใหม่ที่เทคโนโลยีล้ำสมัยเราไปถึงดวงจันทร์ดาวอังคารได้เนี่ย ทำไมเราไม่มีศักยภาพเพียงพอในการที่จะร่นระยะเวลาในการพัฒนาวัคซีน ให้ ออกมารวดเร็วทันใจนะคะ คำตอบก็คือว่า12หรือ18เดือนที่ WHO แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกไว้เนี่ยถือว่าเป็นการร่นแล้วนะคะอย่างที่บอกไปเนี่ยถ้าไม่ร่นเนี่ยก็5ปี10ปีขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าทำไมวัคซีนถึงใช้เวลานานมากในการออกแบบพัฒนาแล้วก็ออกมาใช้ให้พวกเราใช้นะคะเพราะว่า สิ่งสำคัญสูงสุดของการพัฒนาวัคซีนก็คือ 1. ต้องได้ผล 2. ต้องปลอดภัย สองคำนะคะ ใช้คำว่าปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพก็ได้นะคะเพราะว่าผลิตออกมาแล้วไม่มีประสิทธิภาพก็ไม่มีประโยชน์ผลิตออกมาไม่ปลอดภัยก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นกว่าจะมาถึง2คำนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ขั้นตอนพอสมควรนะคะ ดูก่อนว่าวัคซีนเนี่ยทำงานยังไงหน้าที่ของวัคซีนเนี่ยบางทีดิฉันยังเห็นหลายคนสับสนนะคะบอกว่าวัคซีน ใช้รักษาโรคไม่ใช่นะคะวัคซีนเนี่ยทำหน้าที่ป้องกัน ก็แปลว่าถ้าเราได้รับวัคซีนเนี่ย เราจะมีภูมิคุ้มกัน เราจากโรคนั้นๆนะคะก็คือวัคซีนเนี่ยจะทำหน้าที่ในการลดความเสี่ยงไม่มีอะไร 100% ในทางการแพทย์แล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะวัคซีนทำหน้าที่ลดความเสี่ยง ของร่างกายของเราจากการติดเชื้อโรคต่างๆด้วยการให้ร่างกายของเราเตรียมร่างกายของเราให้มีความพร้อมในการจัดการกับเชื้อโรคที่จะเข้ามานะคะวิธีเตรียมความพร้อมทำยังไงก็คือทำให้ระบบภูมิคุ้มกันหรือว่า immune system ของเราเนี่ย มีความคุ้นเคยแล้วก็รู้จักหน้าตาของเชื้อโรคที่จะมาทำร้ายเรานะคะ เพิ่มความสามารถให้ระบบคุ้มกันร่างกายของเราเพื่อให้สามารถต่อสู้แล้วก็ทำลายได้นะคะและวิธีการเนี่ยแต่ก่อนเขาจะใช้วิธีการฉีดเชื้ออ่อนๆของเชื้อโรคนั้นเข้าไปในร่างกายของเรา นะคะในอดีตเนี่ยมันก็จะมีพวกโปลิโอพวกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นใช้หลักการของการทำให้เชื้อมันอ่อนแอที่สุดแต่ว่ายังมีประสิทธิภาพในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันเข้าไปในร่างกายแต่ว่าสมัยนี้มันมีเทคโนโลยีมี ความก้าวหน้าทางการแพทย์มากมายที่จะสามารถหาวิธีหลายอย่างในการผลิตวัคซีนได้อันนี้ก็คือหลักการของวัคซีนนะคะ เพราะฉะนั้น หลักการของวัคซีนก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะให้ร่างกายรู้จักเชื้อโรคทำความรู้จักกันนะคะเวลาเชื้อโรคเข้ามาเนี่ยร่างกายของเราก็จะตอบสนองการบุกรุกเข้ามาของเชื้อต่างๆด้วยการส่งเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยไปต่อสู้นะคะ ซึ่งการต่อสู้เนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลา ระยะหนึ่งนะคะในการที่จะตอบสนองนะคะ เพื่อที่จะให้ไอเชื้อไวรัสที่มารุกรานร่างกายของเราเนี่ยถูกกำจัดออกไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะยังทรงมีความทรงจำอยู่นะคะว่าถ้าเกิดไอ้นี่เข้ามาฉันจะต้องทำยังไงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายครั้งที่เราฉีดวัคซีนไปเนี่ยมันจะคุ้มกันเราไปอีกหลายหลายปีนะคะแต่มันก็มีเหมือนกันที่วัคซีนบางอย่างเนี่ยบางทีฉีดไปแล้วต้องฉีดใหม่ทุกปีอย่างเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะเพราะว่ามันมีการเขาเรียกว่า mutate หรือว่าการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวไปนะอย่างวัคซีนบางอย่างอย่างโปลิโอเงี้ยเราก็ฉีดมาตั้งแต่เด็กเราก็ฉีดหนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักการทำงานของวัคซีนนะคะคือกระบวนการที่วัคซีนทำให้เราเนี่ยเกิดภูมิคุ้มกันในการป้องกันโรคขึ้นในร่างกายนะคะอย่างที่บอกเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยการผลิตวัคซีนหลักการก็คือการพัฒนาวัคซีนเนี่ยเขาจะ ทำโดยให้ เอาเชื้อที่ก่อโรคเนี่ยมาทำให้มันอ่อนแรงลงนะคะจะโดยคัดแยกเชื้อจากผู้ป่วยแล้วก็นำมาเลี้ยงในห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบนะคะแล้วก็เอามาผลิตวัคซีนนะคะแต่ว่าต้องมีหลักประกันว่าไอ้เชื้อที่เอามาทำให้อ่อนเนี่ยจะไม่อยู่ในปริมาณที่ทำให้ผู้ที่รับวัคซีนเนี่ยจะต้องติดเชื้อหรือว่าล้มป่วยไปคือมันไฟลายเส้นบางๆมากซึ่งนักวิทยาศาสตร์นี่เขาต้องแบบคำนวณอย่างดีนะคะว่าปริมาณเท่าไหนเนี่ยมันถึงจะไม่ทำร้ายร่างกายแต่ว่าเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยการผลิตวัคซีนอย่างที่บอกเนี่ยก็ใช้เวลาเป็น10ปีนะคะเพราะว่ากว่าเราจะ ทำความรู้จักกับเชื้อนั้นเอาเชื้อมาเข้าห้องแลบ แล้วก็ถอดแบบมานะคะถอดแบบหรือว่าเขาเรียกว่าการออกแบบวัคซีนมาแล้วก็ต้องไปทดลองในสัตว์ในห้องทดลองจากนั้นก็ต้องมาทดลองในคนนะคะในคนเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณเขาเรียก3เฟสหรือว่า3ระยะนะคะซึ่งแต่ละระยะเนี่ยก็จะมี จุดประสงค์แตกต่างกันไปนะคะพอถึงระยะที่3ซึ่งจะเป็นการทดสอบในคนหมู่มากเนี่ยถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยก็จะไปสู่การทำการผลิตที่เรียกว่า mass production แล้วก็แจกจ่ายหรือว่าขายให้กับคนทั่วโลกนะคะ3ขั้นตอนเนี่ย วิธีที่ ปัจจุบัน เราสามารถทำได้เร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ย คือ อันแรกนะคะก็คือการออกแบบวัคซีนนะคะการออกแบบวัคซีนเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาวัคซีน การออกแบบวัคซีนคืออะไร การออกแบบวัคซีนก็คือการ เขาเรียกเหมือนกับดีไซน์นะคะดีไซน์อะไรออกมาสักอย่างเพื่อที่จะให้ เป็นตัว ต้นแบบ ในการที่จะไป ต่อสู้กับเชื้อโรคที่จะเข้ามาในร่างกายของเราเพราะฉะนั้น การที่เราจะสร้างอะไรเพื่อที่จะป้องกันตัวเองเนี่ยเราก็ต้องรู้จักศัตรูก่อน ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุด ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการพัฒนาวัคซีนได้ก็คือการรู้จักตัวเชื้อโรคนั้นก่อนนะคะ ในกรณีของโควิด -19 เนี่ย ที่ดิฉันบอกว่าเราทำได้เร็วมากกว่าแต่ก่อนเปรียบเทียบกับการพัฒนาวัคซีนที่ป้องกันโรคอื่นๆเนี่ยก็เนื่องจาก ในช่วงที่มีการระบาดที่ประเทศจีนที่อู่ฮั่นเนี่ยนะคะ นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนเนี่ยเขาก็ เรียกว่าเร่งระดมสมอง เขาเอาเชื้อมาเนี่ยแล้วก็ถอดรหัสพันธุกรรมของมันนะคะ10 มกราคมเนี่ยนักวิทยาศาสตร์จีนชุดหนึ่งเนี่ยมีการจำแนกพันธุกรรมของไวรัสตัวนี้ออกมาทั้งหมดนะคะ จำแนกไม่เท่าไหร่แต่ว่าไปโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์ด้วยเพื่อให้ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกให้บริษัทยาต่างๆเนี่ยได้มีข้อมูลต้นแบบไปเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาวัคซีนนะคะคือให้เป็นเขาเรียก เขาเรียก วิทยาทานกับชาวโลกเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่มนุษยชาติเนี่ยควรจะได้เข้าถึงร่วมกันแล้วไอ้ตัวนี้นะคะเอาเรื่องวัคซีนไว้ก่อนดิฉันจำได้ว่าเคยฟังสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ให้สัมภาษณ์กับ BBC ไว้นะคะบอกว่าเพราะ ข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนกลุ่มนี้โพสต์ไว้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดของพันธุกรรมของไวรัสโควิด -19 เนี่ยทำให้เกาหลีใต้เนี่ยสามารถใช้ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยไปผลิตเครื่อง ทดสอบ หรือว่าเครื่องตรวจวัดว่าใครเป็นโควิด -19 หรือเปล่าได้รวดเร็วนะคะอันนั้นคือประโยชน์ของการที่เรารู้จักหน้าตารูปร่าง ธรรมชาติแล้วก็นิสัยใจคอของเจ้าไวรัสโควิด -19 นะคะแต่นอกเหนือจากการที่เกาหลีใต้จะเอาไอ้ข้อมูลชุดนี้เนี่ยไปพัฒนาชุดตรวจของตัวเองแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็อย่างที่พูดเนี่ยตอนนี้มีนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปเริ่มผลิต วัคซีน ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปดู การ ผลิตพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด -19 ทั่วโลกอ่ะข้อมูลจาก WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกตอนนี้เนี่ยผลสำรวจล่าสุดออกมาวันที่ 9 เมษายนเนี่ยตอนนี้มีทั้งสถาบันวิจัยบริษัทยาองค์กรไม่แสวงหากำไร รวมถึงหน่วยงานรัฐบาลเนี่ย ริเริ่มโครงการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วทั้งสิ้น 78 โครงการทั่วโลกนะคะ คือเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไวรัสเรื่องอะไรเนี่ยเขาทำอะไรอยู่เขาบอกวางมือหมดเลยนะคะทุกคนเนี่ยทุ่มสรรพกำลังมาเพื่อที่จะทำการนี้ให้สำเร็จนะคะแต่วันนี้ที่อยากจะเล่าให้ฟังใน 78 โครงการทั่วโลกเนี่ยมีที่น่าสนใจก็คือถ้าเราดูข่าวเนี่ยวันนี้ก็มีนะคะบอกว่าที่อังกฤษเนี่ยเริ่มมีการทดสอบในมนุษย์แล้ว แล้วก็ก่อนหน้านั้นเมื่อสักประมาณ 3-4 สัปดาห์ก่อนเนี่ยที่สหรัฐก็มีการทดสอบในมนุษย์คนอาจจะถามว่าเฮ้ยมันเร็วขนาดนั้นจนหรอเพราะว่าเพิ่งจะมีถอดรหัสพันธุกรรมออกมาปกติเนี่ยมันจะต้องออกแบบ วัคซีนก่อนต้องทดสอบในสัตว์ก่อนถึงจะมาทดสอบในคนทำไมมันทำได้เร็วมากนะคะ 3-4 โครงการเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ทดสอบในคนแล้วเร็วมากนะคะ เดี๋ยวอธิบายว่า เขาทำได้ยังไงนะคะอยากจะพูดถึงโครงการของบริษัทบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพโมเดอร์นาเทเลพิวติกนะคะซึ่งเขาทำโครงการนี้ร่วมกับทางสถาบันโรคติดเชื้อแล้วก็ภูมิแพ้แห่งชาติของสหรัฐอเมริกานะคะ ใครติดตามข่าวก็คงรู้จักหัวหน้า ของสถาบันนี้นะคะดร.ฟาวซี่ซึ่งก็เป็นที่ปรึกษา ในเรื่องของการป้องกันการระบาดของรัฐบาลสหรัฐอยู่นะคะแกก็ออกข่าวทุกวันน่ารักมากนะคะ บริษัทนี้เนี่ยนะคะโมเดอร์นาเนี่ยสามารถออกแบบวัคซีน จนถึงขั้นทดลองในคนให้เหลือเพียง 42 วันเท่านั้นจากที่เคยต้องใช้เวลาอาจจะเป็นปีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสถิติใหม่ที่เร็วที่สุดของอุตสาหกรรมวัคซีนของโลกนะคะทำไมถึงทำได้เร็วนะคะเพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยใช้วิธีการเมื่อสักครู่เราบอกนะคะว่าวิธีการที่เป็นเขาเรียก conventional หรือว่าวิธีการที่เคยใช้วัคซีนในอดีตเนี่ยนะคะก็คือการเอาเชื้อมาทำให้มันอ่อนแอใช่ไหมคะแต่ว่าโมเดอร์นาเนี่ยใช้การออกแบบวัคซีนที่เรียกว่า RNA นะคะ RNA มันก็เหมือน DNA เพียงแต่ว่าในไวรัสโควิด -19 เนี่ยเขาเรียกว่า RNA เพราะว่ารหัสพันธุกรรมของไวรัสนี้มันอยู่ใน RNA เพราะว่าตัวไวรัสไม่มี DNA นะคะเข้าใจหรือเปล่าไม่งงเนาะ เขาใช้วิธีการออกแบบที่ใช้ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยก็ DNA แต่ถ้าเป็นไวรัสเขาเรียก RNA นะคะเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ใช้สารพันธุกรรมของไวรัส ที่เรียกว่า messenger หรือว่าตัวผู้ส่งสาร RNA เนี่ยฉีดเข้าไปในร่างกายโดยตรงนะคะตอนนี้เนี่ยมีการเริ่มทำการทดลองในระยะแรกไปแล้ว1เดือนนะคะจำได้ว่าคนที่ฉีดที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเกือบ1เดือนแล้วนะคะ ซึ่งวันที่เข็มเจาะไปครั้งแรกเนี่ยถือว่าเป็นการทดสอบวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในมนุษย์เป็นครั้งแรกของโลกนะคะ บริษัทโมเดอร์นาเนี่ย ในขณะที่ทดสอบในมนุษย์ไปเนี่ยนะคะก็ทำการทดสอบควบคู่กันไปในสัตว์ ด้วยนะคะเพื่อที่จะ เรียกว่า ทำควบคู่กันไปเพื่อที่จะให้ดูว่าผลของการทดสอบเนี่ย ได้มีข้อมูลที่ลึกแล้วก็กว้างขวางที่สุดนะคะแต่ว่า ปัญหาของ การทดสอบ ในคนครั้งนี้เนี่ยมันก็มีคน แสดงความเป็นกังวลไว้นะคะเพราะว่าปกติแล้วอย่างที่บอกเนี่ยคือเรื่องนี้ต่อให้เรามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือว่าความรู้เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มันก้าวหน้ามากๆเนี่ยแต่เขาบอกว่าเรื่องของวัคซีนเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนมากนะคะการรีบทำเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิด ผลเสียมากกว่าจำคำสองคำได้ไหมหลักสำคัญของวัคซีนก็คือประสิทธิภาพและความปลอดภัยนะคะ การทำเนี่ยบางคนบอกว่าเร็วเกินไปเราก็ไปละเลยความปลอดภัยของคนที่ถูกทดสอบหรือว่าทดลองนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราดูตัวเลขทั่วโลกแม้แต่ในนิวยอร์กเองเนี่ยนะคะหรือว่าใน เยอรมันเองเนี่ยตอนนี้เริ่มมีข้อมูลออกมาคล้ายๆกันแล้วนะคะบอกว่าเอาเข้าจริงเนี่ยจำนวนของคนที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยอาจจะสูงมากกว่าตัวเลขอย่างเป็นทางการเนี่ย2เท่า3เท่า4เท่า5เท่า แต่ว่าคนเหล่านั้นไม่แสดงอาการปัญหาก็คือว่าเวลาเราผลิตวัคซีนขึ้นมาแบบรวดเร็วแล้วเนี่ยแล้วไปทดสอบในมนุษย์เนี่ย มันอาจจะเกิดความสับสนได้นะคะเพราะว่าพอเราไม่รู้ว่าใครเคยติดหรือไม่เคยติดมาเนี่ยกระบวนการคัดกรองคนที่จะมาเป็นอาสาสมัครนะคะหรือว่าคนที่ได้รับวัคซีนจะเป็นวัคซีนหลอดหรือว่าวัคซีนตัวจริงก็ตามเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความ สับสนได้นะคะคือปกติแล้วเนี่ยการทดสอบ วัคซีนเนี่ยมันจะต้องทำในคนที่ไม่เคยมีเชื้อเลยนึกออกไหมคะเพราะถ้ามีเชื้อแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้การทดสอบนั้นเนี่ยเกิดความสับสนและเป็นผลออกมาทำให้เราไม่แน่ใจว่ามัน work หรือไม่ work คือต้องดูก่อนวัคซีนเนี่ยเอาหลักการง่ายๆสมมุติเรามีวัคซีนเราอยากจะรู้ว่ามันทำงานดีหรือเปล่าเนี่ยเราต้องทดสอบกับคนแบ่งคนเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยได้วัคซีนตัวจริงนะคะ ใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไม่รู้แต่ว่าตัวเนี้ยเขาอยากจะรู้ว่ามันได้ผลหรือเปล่ากลุ่มหนึ่งได้วัคซีนจริง อีกกลุ่มหนึ่งจะได้วัคซีนปลอมคือได้บางทีได้น้ำเปล่าๆเขาเรียก placebo หรือว่าสารหลอกนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะรู้ว่าวัคซีนมันทำงานได้จริงหรือเปล่าเนี่ยจะต้องฉีดในคนที่ยังไม่มีภูมินะคะต้องในฉีดในคนที่ยังไม่ติดเชื้อเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าวัคซีนมันทำงานหรือไม่ทำงานนึกออกไหมคะแต่ปัญหาของโควิด -19 เนี่ยเขาบอกว่า เพราะว่าการตรวจสอบการทดสอบ ว่าใครติดเชื้อไม่ติดเชื้อเนี่ยมันบางทีมันยังไม่กว้างขวางบางทีเราไม่รู้ว่าคนนี้ติดแล้วไม่ติดแล้วเนี่ยแล้วเอาวัคซีนไปฉีดเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันติดเชื้อแล้วแล้วมันหายไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผลการทดสอบวัคซีนออกมาสับสนหรือว่าไม่ถูกต้องหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นประเด็นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะอย่างไรก็ตาม เขาก็ ยังเดินหน้าต่อนะคะเดินหน้าต่อในส่วนของบริษัทเมเดอร์นาเนี่ยเขาก็บอกว่า มันเป็นเรื่องที่รอไม่ได้นะคะเป็นเรื่องที่รอไม่ได้แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆบริษัทอย่างที่บอก70เกือบ80บริษัทองค์กรทั่วโลกเนี่ยทำการทดสอบวัคซีนอยู่นะคะซึ่งใน กลุ่มอื่นๆที่ทำการทดสอบวัคซีนเนี่ยก็มีการใช้วิธีการแล้วก็เทคโนโลยีที่ไม่เหมือนกันนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยเราใช้ RNA นะคะซึ่งก็เปรียบเสมือน DNA มันมีอีกหลายกลุ่มหลายบริษัทหลายองค์กรหลายประเทศเนี่ยใช้วิธีการอื่นๆที่แตกต่างกันออกไปซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าจะทำให้รู้ว่าไอ้วัคซีนที่ผลิตโดยวิธีการนี้หรือว่าสิ่งแวดล้อมแบบนี้เนี่ยอันไหนมันได้ผลที่สุดนะคะให้ดูอีก4วิธีการที่หลายๆบริษัทกำลังทำนะคะวิธีการที่2นะคะนอกเหนือจากที่เมเดอร์นาทำเนี่ยก็คือการทำให้เชื้อโควิด -19 เนี่ยมันอ่อนแรงลงก็คือเป็น conventional นะวิธี conventional เขาจะใช้วิธีคัดแยกเชื้อจากผู้ป่วยแล้วก็มาเลี้ยงในห้องแลบก่อนจะนำไปเป็นวัคซีนนะคะ หลักการก็คือฉีดอ่อนๆเข้าไป แล้วก็เราสร้างภูมิคุ้มกันนะคะนี่ก็มีบริษัททดลองอยู่ไม่ใช่ไม่มีถึงแม้จะเป็นวิธีการที่แบบใช้เวลาก็ตามนะคะ อีกอันนึงนะที่มีการทดสอบกันก็คือใช้ไวรัสชนิดไม่ก่อโรคในมนุษย์มาเป็นพาหะนะคะเพื่อนำแอนติเจนหรือว่าโปรตีนที่ก่อโรคของไวรัสโควิด -19 เนี่ยเข้าสู่ร่างกายนะคะอันที่3ก็คือการผลิตแอนติเจนของไวรัสโควิด -19 ขึ้นมาใหม่แล้วก็แทรกรหัสพันธุกรรมของไวรัสเฉพาะส่วนที่สร้างแอนติเจนได้เข้าไปในเซลล์นะคะเพื่อให้เซลล์เหล่านี้เนี่ยผลิตแอนติเจนชนิดเดียวกับไวรัสออกมานะคะก็เป็นสับแสงอะไรก็ตามนะคะอันที่4ก็คือวัคซีน DNA นะคะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่เหมือนกันนะคะ คล้ายๆหลักการคล้ายๆกับ RNA ที่บอกไว้เพราะฉะนั้นอีก70กว่าบริษัทที่ทำเนี่ยก็มีหลายบริษัทที่เลือกวิธีการ1 2 3 หรือ4แต่ว่าทั้ง5วิธีการเนี่ยคือวิธีการที่บริษัทวัคซีนทั่วโลกกำลังเร่งทำอยู่นะคะ คำถามก็คือว่า ต่อให้ อย่างเช่นโมเดอร์นาเนี่ยมีการทดสอบในมนุษย์แล้วเนี่ยแต่ว่า realistically หรือว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ยังจะไม่ออกมา ในเร็วๆนี้ถึงแม้ออกมาเนี่ยโอกาสที่เขาบอกว่าล้มเหลวเนี่ยก็มีนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรที่เป็นหลักประกันเลยว่าต่อให้ทำเร็วแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะในขั้นตอนของการตรวจสอบความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพนะคะ ในส่วนของการทดสอบเนี่ยอย่างของโมเดอร์นาถ้าเกิดทดสอบในเฟสแรกผ่านไปแล้วตอนนี้เฟสแรกถ้าเฟสที่2เนี่ยเขาก็ต้องไปทดสอบในกลุ่มจำนวนคนที่มากขึ้นนะคะ โดยในเฟสที่2ปกติแล้วเนี่ยหลักการของการผลิตวัคซีนก็คือจะเน้นกลุ่มคนที่มีลักษณะกลุ่มเป้าหมายของวัคซีนอย่างเช่นในกรณีอาจจะเป็นผู้สูงอายุนะคะหรือว่าไปทดสอบในพื้นที่ที่มีการระบาดเยอะๆนะคะและเฟสที่3ก็คือทดลองกับประชากรในวงกว้างเป็นกลุ่มขนาดใหญ่หลายพันคนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะ เอามาผลิตเป็น mass production แล้วก็สามารถที่จะ distribute หรือว่าแจกจ่ายจะเป็นการขายหรือว่าการอะไรออกไปทั่วโลกนะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวของขั้นตอนการผลิตวัคซีนการทำเร็วเนี่ยคือประเด็นของ Podcast ของเราในวันนี้ว่าการทำเร็วเนี่ยก็ยังไม่มีหลักประกันนะว่ามันจะสำเร็จหรือว่ามันจะปลอดภัยนะคะยังไม่แน่ใจเพราะว่าในอดีตเนี่ยมันก็มี ความพยายามในการทำแบบนี้แล้วก็อาจจะมีความ ล้มเหลวเกิดขึ้นนะคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งในอดีตเนี่ยเมื่อปี 1976 เนี่ยในช่วงนั้นประธานาธิบดีสหรัฐก็คือเจอรัลด์ฟอร์ดนะคะ มีการระบาดของ swine flu หรือว่า เป็นเชื้อไวรัสจาก H5N1 H1N1 นะคะมีการระบาดของ H1N1 ในค่ายทหารฟอกดิกในรัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะตอนนั้นเนี่ยมีทหารติดเชื้อ1นายนะคะ ก็มีการหวาดกลัวว่าจะเกิดโรคระบาดนะคะกลายเป็นโรคระบาดใหญ่หรือว่า pandemic ตอนนั้นประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ดก็เลยสั่งเร่งรัด เหมือนตอนนี้เลยนะคะทรัมป์ก็สั่งประกาศเร่งรัดทรัมป์เคยบอกนะบอกว่าเรามีวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วมันเอาไปแบบว่าต่อยอดไม่ได้หรอนะคะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่ได้มันคนละแบบกันมันละเอียดอ่อนมากกว่านั้นนะคะหลายคนก็เลยเอามาเปรียบเทียบกับครั้งที่ประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ดเนี่ยพยายามที่จะเร่งรัดการฉีดวัคซีนในช่วงของ H1N1 ระบาดในช่วงปี 1976 เหมือนกันนะคะตอนนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเจอรัลด์ฟอร์ดเนี่ย ใช้เงิน100 กว่าล้านในการเร่งฉีด วัคซีนให้กับผู้คน จากการที่มีผู้ติดเชื้อ1คนในค่ายทหารนะคะปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย วัคซีนที่ผลิตออกมาเนี่ยมันไม่ได้ผ่านการทดสอบ ที่รอบคอบ ดีพอนะคะคือมันมีฟลอร์มันมีจุดอ่อนนะคะเพราะนั้น หลังจากมีการระดมฉีดวัคซีนให้กับคนเกือบ 30-40 ล้านคนตอนนั้นเนี่ยก็มีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยปรากฏว่า เขาเรียกว่าอะไร เกิดการแพ้วัคซีนนะคะมี record ของผู้เสียชีวิตไปประมาณเกือบ30รายนะคะแล้วก็คนจำนวนมากก็เกิดอาการที่เกี่ยวข้องกับโรคระบบประสาทนะคะอันนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกบันทึกไว้นะคะว่าการที่ มีการเร่งรัดการผลิตวัคซีนแล้วก็ไม่ได้มีการทดสอบ ความปลอดภัยนะคะที่เพียงพอในการผลิตเนี่ย แล้วก็กระบวนการต่างๆเนี่ยมันอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะคะก็ช่วงที่มีการเร่งรัดนะโดยเฉพาะจากประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็มีการยก เรื่องราวประวัติศาสตร์เรื่องนี้มาพูดกันไว้นะคะเรื่องของวัคซีนจริงๆแล้วเนี่ย มันยังทำให้เกิดคำถามทางด้านจริยธรรมพอสมควรด้วยโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เราเก็บไว้ก่อนยกมาคุยในคราวหน้านะคะเพราะว่าเรื่องวัคซีนยังคงอีกยาวถ้าเกิดเรายังต้อง ค้นหาต่อไปแล้วก็โควิด -19 ก็ยังจะอยู่กับเราต่อไปเอาละค่ะวันนี้ลาไปก่อนสำหรับ Podcast นะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ